สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้กล่องที่ทุกคนเฝ้ารอมาถึงแล้วนะ กล่อง PREMIUM หรือกล่องทองนั่นเองนะคะ เพราะว่าสะสมคูปองกันมาหลายใบแล้วล่ะสิ ระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ มีชุดแรแดงหนึ่งชุดเท่านั้นนะ ของน้อยมาก มีชุดแดง มี skin ปืน เอส เค เอส นะคะ ซึ่งเป็นปืนเก่าเนาะ แล้วก็เป็นปืนที่สวยมากๆเลยนะ หมายถึงเอฟเฟกต์อะตัวปืนก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เอฟเฟกต์มันสวยดี ทั้งกล่อง ทั้ง เอ่อ อะไรนะ แจ้งเตือนการฆ่า อะไรเงี้ย สวย ไม่น่ามาเป็นแบบปืนนี้เลยอะ อือ มี skin หมวกนะคะ skin ระเบิดน่ารักมาก เอ้ย skin smoke <laughs> มี skin ร่มด้วย นอกนั้นก็ อืม ขยะเปียกนะ เหมือนกล่องคลาสสิกนะ จริงๆมันเป็นรองลงมาจากกล่องคลาสสิกนะคะ มีล็อกมงด้วยนะ สุ่ม สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ การันตี อืม ทุกๆ ห้าสิบ ครั้งนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย เอ๊ะ ก็ยังดีหน่อยที่ยังมีปืนนะ แล้วก็มีของแต่ง โอเค เดี๋ยวว่าจะสุ่มสัก หนึ่งร้อย นะ มีคูปองฟรีอยู่ สามสิบสี่ จะใช้แค่ สามสิบ นะคะ เพราะว่าจะสุ่มทีละ สิบ เนาะ อืม ไป เฮ้ย ลืมติ๊กคูปอง อันนี้เป็น ยู ซี นะเนี่ย การันตี สิบ แรกนะคะ เป็นเศษของหินแดง คูปองฟรีอีก สามสิบ นะ อือฮึ การันตีของแต่งตอน สิบห้า นะคะ อันนี้ชิ้นที่สามนะ เศษท้ายนะคะ อันนั้นที่ห้อยกระเป๋าเนาะ สามสิบ แล้วนะ สี่สิบ นะคะ ห้าสิบ ไป เปลี่ยนเป็นแบบ ยู ซี แล้วนะ เพราะว่าคูปองมีแค่ สามสิบ นะคะ ของแต่ง ของแต่งจริงมันแพงนะ ก็ยังดีที่มันเอามาแบบว่าเอามาให้สุ่ม ยังดีกว่าได้แบบขยะเปียกอย่างอื่นนะ เฮ้ย skin smoke นะคะ หกสิบ แล้ว ไวเกิน เจ็ดสิบ ไป อืม โอ้ skin หมวกมาแล้วนะ ของน้อยอ่ะ เสียดายมาก ชุดพวกแบบของแรชมพูเนี่ยไม่มีเลย จริงก็ไม่ได้หวังเลยนะคะ feel เหมือนสุ่มกล่องคลาสสิก กล่อง custom อะไรพวกเนี้ย ก็คือสุ่มแบบไม่มีความหวังอะ แต่จริงๆก็อยากได้แหละถึงสุ่ม <laughs> เออ อืม เก้าสิบแล้วอะ ร้อยกล่องแล้ว ปิ้ว อือหือ แห้งแท้ ไม่ออกมาเลยทั้งชุดทั้งผม เหมือนมี skin ปืนแล้วนะ คุ้นๆอยู่ มีแล้ว ดังนั้น อืม สุ่มอีกสักยี่สิบมันก็ได้ปืนซ้ำ มันก็ได้เป็นท้ายสามชิ้นแล้วไง งั้นก็อีกสักยี่สิบนะคะ ของแต่ง แน่ ร้อยยี่สิบ อันนี้คือได้แน่นอน <laughs> ได้เป็นท้ายสามชิ้นนะคะ ปืนซ้ำ ไปสุ่มการันตีห้าสิบหน่อยแน่ โอ้โห คูณสี่ อืม คูณแปด เหมือนใช้อ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนถืออ่ะ ไม่ถือเลย เออ สิบแปด ยู ซี หนึ่งกล่องนะคะ ยังไม่ได้กดเลย กด กดสักหน่อย อืม เฮ้ย ไหนๆมันก็แบบอีกสามสิบไง ไป ไปเรื่อยอะ อีกสามสิบก็ให้ห้าสิบแล้วเผื่อได้ปืนไง การันตีห้าสิบอ่ะ เออ ให้มันแบบครบที่ร้อยห้าสิบสวยๆนะคะ ชุดมา อ่ะ ชุด ชุดมา อันไหนที่อยากได้ผมอ่ะ แต่ได้ชุด อันไหนที่อยากได้ชุด ก็ได้ผม งงนะ เหมือนหัวกระต่ายอ่ะ ได้มาตั้งสองหัวมาทำไม อยากได้ชุดมากเลยอ่ะ โอ้โห ล้างกล่องนะคะ ตอนนี้ ล้างเลย จบเลย พอเลย กล่องPREMIUM หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องด้วยกัน โอ้ การันตีได้ที่ห้อยกระเป๋า <laughs> การันตีนี่ขี้กากมากเลยนะ สามรอบอะ โอเค ดีเลย แต่ skin หมวกมันไม่เข้ากับชุดไหมอะ อยากขอฝากทางคลิปนี้ไปถึงทางเกม PUBG Mobile นะ อยากให้ทำ skin หมวก skin กระเป๋าอะไรเงี้ยมาให้มันมาครบชุดกับเวลาให้สุ่มของอ่ะ สุ่มชุดใหม่ชุดแดงอะไรเงี้ย หาอะไรที่มันเข้ากันยากยากบางทีเด้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ เพื่อนๆได้อะไรมาคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่สุ่มก็ขอให้โชคดี <laughs> บ๊ายบาย